สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natnuttawut Channel นะคะ ทุกคนวันนี้นัดก็จะมาทำส้มตำนะคะทุกคน อันดับแรกเราก็ต้องปอกเปลือก มะละกอแล้วก็สับมะละกอก่อนนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราปอกเปลือกมะละกอมาแล้วนะครับนี่นะครับนัดล้างมือแล้วนะทุกคนนี่นะครับ ต่อไปเราก็ต้องมา สับมะละกอนะครับ ไปสับมะละกอกันเลยไปเลย ทุกคนตอนนี้นัดก็ ทำเสร็จแล้วนะคะเส้นมะละกอนะครับทุกคนต่อไปเราก็จะมาตำพริก พริกกระเทียมแล้วก็ พริกกระเทียมนะครับ ไปตำพริกกระเทียมกันเลย ทุกคนตอนนี้นัดก็ตำเสร็จแล้วนะครับนี่ทุกคนดู อืมกลิ่นหอมมากเลยทุกคนถ้า ให้ได้ดมกลิ่นได้ให้ดมแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะใส่ มะนาวแล้วก็น้ำปลานะครับ ไปเลย คนตอนนี้เราก็ใส่มะนาวน้ำปลาน้ำตาลน้ำตาลทรายแล้วนะครับทุกคนต่อจากนี้เราก็จะใส่นี่นะครับ นี่ ปลาร้าของเรานะครับทุกคนเราก็จะใส่ปลาร้าของอันนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หนึ่งช้อนนะครับ นัวนัว นี่ ทุกคนอยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากมากนะครับทุกคน ใส่ปลาร้าไปแล้ว แล้วต่อไปเราก็จะเอาเส้นลงนะคะทุกคนไปเลย ฮายทุกคนตอนนี้นัดก็ทำส้มตำเสร็จแล้วนะครับทุกคนดู โอ้ my god ส้มตำปูปลาร้า ต่อไปเราก็มากินกันเลยนะคะทุกคนแนทหนีไปเก็บใบอะไรนะเขาเรียกว่าใบอืมอันนี้มาทุกคนใครไม่รู้ก็เสิร์ชดูนะครับเดี๋ยวทิ้งให้ดูอ่ะ ใบนี้นะครับทุกคนเนี่ย อ่ะความนี่นะครับทุกคนเรามาชิมกันเถอะวิธีกินของแนทก็จะเป็น พับตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอา แนทขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าไม่มีใครกินด้วยเนาะ นี่นะครับ โอ้ my god ทุกคนดูแล้วก็พับแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ อร่อยมากทุกคน นี่นะครับ บอกเลยทุกคนว่าอร่อยมากๆนะครับทุกคนตอนนี้นะขออนุญาตไป กินส้มตำก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนัดมาถ่ายให้ดูว่า อร่อยขนาดไหนครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นัทก็กินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเผ็ดมากๆทุกคนใครอยากลองทำตามก็ทำตามได้นะครับทุกคนสูตรอยู่ตรงนี้ โอเค นี่นะครับสูตรของนัทนะคะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัทด้วยนะคะทุกคนใครอยากให้นัททำคลิปแบบนี้ก็เม้นไว้ด้านล่างด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวนัทก็จะมาทำให้อีกบ่อยๆนะครับสปอนเซอร์สามารถเข้าได้นะครับเนี่ย กินบ่อยอยู่นะกินบ่อยอยู่นะเข้าได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัทด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้นัทนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เราก็จบคลิปแค่นี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย กินเสร็จแล้วต้องมาเก็บของต่อ ที่บอกว่าหมดอะยังไม่หมดหรอกทุกคนนี่ <laughs> เราก็จะไปกินต่อนะครับทุกคนไม่ใช่หรอกเมื่อกี้รีบตัดไงเดี๋ยวมีงานต่อนี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปกินต่อนะครับ